สำหรับการวางแผนเรื่องของการสร้างสวนสัตว์เนี่ยเรากำหนดไว้ตั้งแต่เมื่อปี 2562 ละ
ค่ะ
61 62 เนี่ยเมื่อเรามีแผน จะมาสร้างสวนสัตว์ในพื้นที่ใหม่เราก็จะมีการศึกษาเรื่องของสภาพพื้นที่ว่าสภาพพื้นที่เป็นอย่างไร มีการออกแบบซึ่งการออกแบบเนี่ยขณะนี้ออกแบบไปแล้ว 70-80% แล้ววางแนวคิดว่าสวนสัตว์ที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันจะมีการพัฒนาหรือว่านำเทคนิค การสร้างสวนสัตว์สมัยใหม่ซึ่งคำนึงโดยสวัสดิภาพสัตว์มาเป็นที่ตั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ความรู้แก่ประชาชนได้มากที่สุดในเรื่องของการจัดการสัตว์ป่านอกกรงเลี้ยงเนี่ยอย่างไรอันนี้เราก็ดำเนินการมาอยู่ในระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ซึ่งแบบต่างๆเนี่ยอันนี้ที่เราเห็นในสาธารณะเนี่ยก็จะเป็นแบบร่างเบื้องต้นซึ่งหน้าตาออกมาเป็นประมาณนั้นนะครับจะมีลักษณะของสวนสัตว์ที่ไม่เหมือนสวนสัตว์เดิมที่มีอยู่ในประเทศไทยเลย
อื ม ใช่ๆ
อาจจะมีความคล้ายอยู่บ้างแต่ ด้วยความรู้ของสวนสัตว์ที่เรามีนะครับทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งไทยและต่างประเทศสถาปนิกผู้ออกแบบวิศวกรที่จะออกแบบเนี่ยเราระดมความคิดกันนะครับตลอดระยะเวลาปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อให้เป็นสวนสัตว์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็เทียบเท่าระดับโลกครับ
อืมค่ะถ้าจะให้อธิบายเนี่ยว่าแบบแปลนที่70-80%ที่ออกแบบมา
ครับ
มีอะไรยังไงบ้างคะ
เอาไฮไลท์เลยนะฮะไฮไลท์เลยเนี่ยพื้นที่ที่เราตั้งอยู่เรียกว่าทุ่งน้ำรังสิตเดิม
ค่ะ ค่ะ
ทุ่งน้ำรังสิตเดิมเนี่ย เขตธัญบุรีเนี่ยเดิมถูกวางไว้ว่าเป็นพื้นที่ลุ่มทุ่งน้ำที่น้ำจะไหลนองเข้ามาเพราะนั้นเมื่อมันเป็นทุ่งน้ำเนี่ยมันจะมีสัตว์อยู่จำนวนมากในอดีต แล้วก็
อืม
เคยมีโขงช้างที่รังสิตเคยมีเสือมี เก้งกวางสมันอยู่ที่นั่นเราก็ใช้ concept นี้ว่าฟื้นชีวิตทุ่งน้ำรังสิตให้กลับมาในรูปแบบของ zoo หรือสวนสัตว์
อื
นะดังนั้นไฮไลท์เลยก็คือส่วนจัดแสดง
ม
สัตว์ทุ่งน้ำเอเชียเราจะเห็นโขงช้างที่อยู่อิสระอยู่ในพื้นที่ทุ่งน้ำมีเก้งกวางเดินอยู่โดยที่ไม่มีกรงขัง นะโดยใช้เทคนิค ของการจัดการสวนสัตว์สมัยใหม่คือไม่มีกรงขังเลย
ค่ะ
นะจะมี barrier หรือส่วนป้องกันเป็นน้ำเป็นคูแห้งคูน้ำคูแห้งนะสำหรับป้องกัน ไม่ให้สัตว์ออกนอกพื้นที่อันนี้คือไฮไลท์ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็พยายามเชื่อมนะจะเห็นว่าที่ดินเนี่ยเป็นแนวยาวเราจะทำน้ำจากตอนบนอยู่ตรงกลางนะฮะไหลมาเป็นช่องน้ำเนี่ยทั้งหมดเลยมันก็จะเชื่อมทุ่งน้ำเอเชียทุ่งน้ำแอฟริกาพื้นที่ทุ่งน้ำทางอเมริกาใต้ไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็จะแบ่งโซนสัตว์ให้ครบทุกทวีปทั่วโลกเพื่อเป็น
อืม อืม
ตัวอย่างในการศึกษาทำความรู้ความเข้าใจแล้วก็พื้นที่เรียนรู้ของคนที่จะเข้าไปในพื้นที่สวนสัตว์แห่งใหม่นี้ครับ